หมึกอิงอ่านนิยายแฟนตาซี เรื่องไรเดอร์ทะลุมิติ ผลงานของนักเขียนไจไจ๋ ท่านสามารถอ่านต้นฉบับเต็มเรื่อง และผลงานเรื่องอื่นๆได้ที่แอป Read อะไร ตามลิงก์ที่ให้ไว้ได้เลยค่ะ
บทที่ 54 ดาบซามูไร 2 ผมเดินมาหยุดอยู่ที่หน้าประตูบ้าน ประตูไม้บานคู่ไม่ได้ถูกล็อกไว้ เมื่อเปิดประตูบานนั้นออก ก็เห็นบรรยากาศภายในบริเวณบ้านที่ดูเงียบเหงา มันไม่ได้มีสาวใช้เดินกันพลุ่งพล่าน แบบจวนเศรษฐีจีนแบบที่ผมเคยไป สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ เงียบ สวัสดีครับ เงียบ ซะ มีผู้หญิงสวมกิมิโนคนหนึ่ง ออกมาหลังการเรียกครั้งที่3 เธอเดินออกมาหาผมช้าๆ กริยาดูอ่อนช้อยกรีดกรายกุลสตรีมาก ผมว่าบางทีเธออาจจะได้ยินเสียงเรียกของผมตั้งแต่การเรียกครั้งแรกแล้ว เพียงแต่เธอเดินออกมาไม่ทันแค่นั้นเอง หญิงสาวสวมกิมิโน เดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าผม เธอเอ่ยทักทายด้วยแววตาที่ดูสงสัย มาหาใครคะ ผมมาหาคุณอาซึชิชาโต้ครับ อ๋อ เชิญตามฉันเข้ามาเลยค่ะ เธอไม่สงสัยอะไรมาก เพียงแต่ผายมือต้อนรับอย่างสุภาพ บ้านหลังนี้คงจะมีคนชื่ออาซึชิชาโต้ เดี๋ยวก่อนค่ะ มีอะไรเหรอครับ คาตานะเอาเข้าไปไม่ได้ค่ะ คาตานะคืออีหยัง เธอชี้มาที่ดาบที่ผมถือ แล้วก็ยื่นมือมาเหมือนจะขอยึดดาบเอาไว้ แต่อันนี้ผมเอามาให้คุณอาซึชินะครับ แล้วจะไม่ให้ผมเอาเข้าไปได้ยังไง ถ้าอย่างนั้นรอสักครู่นะคะ พูดจบเธอก็เดินกลับเข้าบ้านไปสักพัก ก่อนจะกลับออกมาพร้อมชายคนหนึ่ง ชายรูปร่างสูงใหญ่ในชุดกิมิโน ยืนรอผมอยู่ที่ชานบ้าน โดยมีหญิงสาวคนเดิม เดินออกมารับผมเข้าไป เชิญค่ะ หลังจากทักทายกัน ผมจึงทราบว่าผู้ชายตัวบึกบึนคนนี้ คือคุณอาซึชิเป็นซามูไร ส่วนผู้หญิงคนนี้คือภรรยาของเขา ตอนนี้พวกเขาทั้งสองคน พาผมมานั่งที่ห้องห้องหนึ่งในบ้าน ที่ดูเหมือนจะเป็นห้องรับรองแขก มีโต๊ะไม้เตี้ยๆที่ตั้งอยู่ที่พื้น พื้นห้องปูด้วยเสื่อสีน้ำตาลแบบญี่ปุ่น เขาเชิญให้ผมนั่งลง พร้อมกับเสิร์ฟขนมให้เป็นของว่าง ตอนนี้ทุกอย่างเป็นทางการมาก ผมไม่รู้ว่าจะเข้าเรื่องได้ยังไงเลย ดื่มชาก่อนนะคะ ภรรยาคุณอาซึชินำอุปกรณ์ชงชาชุดใหญ่มาตั้ง และลงมือชงชาอย่างพิถีพิถัน มันดูต่างกับท่าทาง เวลาเราชงชากาแฟกินเองที่บ้านมาก อันนั้นเราแค่ตักทุกอย่างใส่แก้ว ใส่น้ำร้อนแล้วก็กวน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 จนกระเด็นหกออกมานอกแก้ว แต่การชงชาที่นี่มันเหมือนพิธีกรรม เหมือนศิลปะการแสดงที่มีคุณค่า มีความหมายซ่อนอยู่ในนั้น ทุกท่วงท่าลีลา ลำดับวิธีการมีความสำคัญทั้งหมด ไม่ใช่นึกอยากจะหยิบอะไรใส่ก่อนหลังก็หยิบได้ ผมเคยดูรายการทีวีเกี่ยวกับญี่ปุ่นมาบ้าง คุ้นๆเหมือนเขาบอกว่าการชงชาของญี่ปุ่น เป็นการแสดงการต้อนรับแขกผู้มาเยือน แบบให้เกียรติมากๆ เป็นมารยาทของเจ้าของบ้าน อะไรทำนองนี้แหละ ซึ่งผมก็รู้สึกได้ว่าผมกำลังได้รับสิ่งนั้นอยู่ ขอบคุณครับ ผมแอบสังเกตว่าก่อนที่ภรรยาของคุณอาซึชิจะส่งถ้วยชาให้ผม เธอยังต้องหมุนเอาด้านที่มีลาย หันมาทางผม ก่อนที่จะส่งให้เลย การโชว์ลายถ้วยคงเป็นหนึ่งในพิธีการเหมือนกันสินะ ดังนั้นผมคงต้องเกรงใจลายวิจิตรบนตรงนี้หน่อย ด้วยการหมุนถ้วยนิดนึง แล้วยกดื่มจากด้านที่ไม่มีลายแทน สองสามีภรรยาอมยิ้มเล็กน้อยให้ผม พวกเขาดูจะพอใจ ผมคงไม่ได้ทำอะไรผิด ดาบของข้าใช่หรือไม่ คุณอาซาชิถาม ใช่ครับ ดาบที่สั่งทั้งหมด2เล่มครับ ผมหยิบดาบที่วางอยู่ข้างตัว และทำท่าจะเอื้อมไปส่งให้คุณอาซึชิที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม แต่คุณภรรยาของเขาก็รีบเข้ามารับเอาไว้ และนำไปส่งให้สามีแทน การเอื้อมตัวของผมคงดูเป็นมารยาทที่ไม่น่าดูสินะ คุณอาซึชิหยิบดาบขึ้นมาดูอย่างละเอียดถี่ถ้วน แทบทุกตารางนิ้ว ก่อนจะชักดาบออกมาจากฝัก เผยให้เห็นตัวดาบที่ทำจากเหล็กน้ำพีที่ขึ้นชื่อว่าแข็งแกร่งมากชนิดหนึ่ง ดาบสีเงินแวววาวสะท้อนแสง แค่มองดูก็รู้สึกได้ว่ามันคมกริบขนาดไหน พวกนักรบที่ต้องใช้เจ้าสิ่งนี้ฟาดฟันกัน นี่น่ากลัวจริงๆ แค่จินตนาการว่ามันเฉือนเข้าไปในเนื้อหนังมนุษย์ ผมก็เสียวาบแล้ว ดาบนี่งดงามมาก ข้าพอใจมาก สหายของข้าก็คงพอใจเช่นกัน คุณอาซึชิหยิบดาบอีกเล่มขึ้นมาสำรวจดูด้วย เหตุผลที่เขาสั่งดาบ2เล่ม ก็เพราะให้เพื่อนซามูไรด้วยนี่เอง เดิมทีข้าไม่ได้คาดหวังอะไรมาก เห็นว่าร้านค้าประหลาดของท่านน่าสนใจดี ก็เลยลองสั่งดูเท่านั้น ไม่คิดว่าจะมีดาบที่ดูดีเช่นนี้อยู่จริงๆ ร้านค้าประหลาด <laughs> ผมนึกขันอยู่ในใจ อยากเห็นฝ่ายขายของบริษัทจริงๆ ว่าเขาทำงานกันยังไง แต่คิดว่าคงตลกและลำบากไม่ต่างกับพวกไรเดอร์เท่าไหร่หรอกมั้ง ผมยกชาขึ้นจิบอีก 3-4 รอบถึงจะหมดถ้วย ความจริงก็อยากซดโฮกเดียวเหมือนตอนกินยาคู แต่ก็กลัวจะมารยาทไม่งามนี่สิ ขอเชิญท่านตามข้ามาสักประเดี๋ยว ข้าอยากให้ท่านดูดาบคาตานะของข้า คุณอาซึชิลุกขึ้น เชื้อเชิญให้ผมตามเข้าไปยังห้องห้องหนึ่ง ห้องนี้ผมขอเรียกมันว่าคลังแสงซามูไร มันมีทั้งดาบสั้น ดาบยาว ตั้งอยู่บนแท่นวางดาบ มีหลากหลายมาก ไม่รู้ว่าคุณอาซึชิใช้หมดทุกเล่มไหม หรือว่าแค่สะสมเฉยๆก็ไม่ทราบ ถัดมาไม่ไกลก็มีชุดเกราะซามูไรที่ดูเหมือนจะเป็นไฮไลท์ของห้องนี้ ชุดเกราะนี้สามารถสวมคลุมได้มิดชิดทั้งตัว ผมว่ามันเจ๋งดี แต่ดูท่าน่าจะมีน้ำหนักมากอยู่ เพราะบางส่วนทำด้วยโลหะ สวยมากครับ ขอบคุณนะครับที่พาผมมาดูของสำคัญแบบนี้ คุณอาซึชิมองดูข้าวของในห้องนี้อย่างภูมิใจ ผมว่าเขาคงจะชื่นชอบดาบมาก นอกจากที่ต้องใช้ทำงาน ดาบก็คงเป็นของสะสมของเขาด้วย และแน่นอนว่าดาบเหล็กน้ำพีก็คงได้เข้ามาตั้งโชว์อยู่ในห้องนี้ด้วยเช่นกัน หลังจากเดินชมคลังแสงของคุณอาซึชิเสร็จ พวกเราก็กลับมานั่งที่ห้องรับรองห้องเดิม ผมขอถ่ายภาพคุณอาซึชิกับดาบหน่อยนะครับ เป็นหลักฐานว่าผมส่งดาบไปถึงมือคุณอาซึชิแล้วนะครับ ต้องทำแบบนั้นเหรอ ก็ได้ คุณผู้หญิงจะถ่ายด้วยกันก็ได้นะครับ เข้ามาสิ เอโกะ คุณอาซึชิเรียกภรรยาที่นั่งยิ้มละไมอยู่ไม่ไกลให้เข้ามาถ่ายรูปคู่กัน คุณอาซึชิกับภรรยาโพสท่าอย่างสุภาพ พวกเขามองกล้องอย่างเป็นธรรมชาติ เพราะเคยถ่ายรูปมาก่อน ตอนที่เดินเข้ามา ผมเห็นมีภาพถ่ายขาวดำหลายภาพอยู่ในบ้าน แสดงว่าที่นี่มีกล้องถ่ายรูปใช้กันแล้ว ผมถ่ายรูปคู่ของทั้งสองคนมาถึง4รูป ในมุมที่ต่างกัน พวกเขาดูดีมากในชุดกิมิโน นอกจากส่งเข้าแอปบริษัทเป็นหลักฐานแล้ว ผมก็อยากเก็บไว้ดูเองด้วย ว่าครั้งหนึ่งผมเคยพบซามูไรญี่ปุ่นตัวเป็นๆที่นี่ เรียบร้อยแล้วขอบคุณมากนะครับ ผมต้องขอตัวกลับก่อน ต้องกลับแล้วเหรอครับ ครับ ยืนยันที่จะกลับดีกว่า ถ้าใจอ่อนมักจะยาวอยู่เรื่อย เดี๋ยวข้าไปส่งท่านเอง คุณอาซิชิเดินอยู่ข้างผม โดยมีคุณภรรยาเดินตามมาด้านหลัง พวกเขาออกมาส่งผมถึงหน้าประตูใหญ่เลยทีเดียว ข้าเห็นว่าท่านเป็นคนต่างถิ่น ทีแรกคิดอยากพาไปชมวัดที่อยู่ไม่ไกลนี้ น่าเสียดายที่ท่านต้องกลับแล้ว อ๋อ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ไม่เป็นไรครับ ลาก่อนนะครับ ผมโค้งให้เขาแทนการยกมือไหว้แบบไทย พวกเขาก็โค้งให้ผมกลับ ดูมารยาทดีมาก ผมเดินกลับไปขึ้นรถที่จอดทิ้งไว้ข้างกำแพงบ้านคุณอาซึชิ แต่ผมยังไม่ได้กลับทันที แต่แวะไปถ่ายรูปบรรยากาศสวยๆแถวนี้อีกสักหน่อย ตอนที่ 55 ประชุมผู้ปกครอง เช้าวันใหม่ อาหารเช้าเสร็จแล้วจ้า วันนี้วันอาทิตย์ไม่รู้นึกครึ้มอะไร ผมตื่นมาทำงานบ้านตั้งแต่เช้าตรู่ แถมยังทำอาหารเช้าเสร็จแล้วอีกต่างหาก หอม แต่แสบจมูกมากค่ะ น้องเพียงเดินมาตักข้าว พร้อมกับขยี้จมูกไปด้วย เหตุผลที่แสบจมูก ก็เพราะว่าเมนูในวันนี้คือ ผัดกะเพราไข่ดาว พริกหลายเม็ดนั่นเอง มันเป็นเมนูง่ายๆ ที่ผมกับน้องชอบกินเหมือนกัน เพียงหยิบจานข้าวไปด้วยนะ เดี๋ยวพี่ตักข้าวให้อาม่าก่อน ค่ะ เวลากินข้าวด้วยกัน ผมกับน้องจะตักข้าวใส่ถ้วยเล็กๆ1ถ้วย ให้อาม่าด้วย อารมณ์แบบเซ่นไหว้บรรพบุรุษ จากนั้นพวกเรา3คนก็นั่งกินข้าวร่วมกัน ขอบใจอาปักษา พี่ปักษา หนูบอกขอไข่ดาว2ฟองไม่ใช่เหรอคะ น้องเพียงชี้ไปยังจานไข่ดาว ที่มีไข่ดาวแค่3ฟองพอดีคน ก็นี่ไงของพี่1ฟองของเพียง2ฟอง อาม่าไม่เอาไข่ดาว อ้าวเหรอ ทำไมล่ะคะ วังนี้อ้วรู้สึกไม่อยากกินของมังมังอะสิ หรือกินไปเถอะ อ๋อ โอเคค่ะ แล้วพี่ปักษาวันนี้ไม่ได้ลืมนัดของเราใช่ไหม ประชุมผู้ปกครอง พี่จำได้น่ะ 9 โมงเช้าใช่ไหมล่ะ ใช่ แต่เดี๋ยวหนูไปด้วย เพื่อนๆเขาก็ไป เหรอ นัดกันไว้เหรอ ใช่ เหมือนไปเที่ยวโรงเรียนวันหยุดแหละพี่ แค่เจอเพื่อนขำๆ แล้วอาม่าไปด้วยกันไหมครับ ไปหลีไหมนะ อาม่าทำท่าคิด ไปครับ ไปเที่ยวกัน ตั้งแต่ผมซื้อรถยนต์มา ยังไม่ได้พาอาม่าไปไหนเลย จริงด้วยค่ะ อัวไปก็หลาย หลายวันก่อนผมไปซื้อรถเก๋งแบรนด์ญี่ปุ่นราคาไม่กี่แสนมาคันหนึ่ง เอาถูกๆก็พอ ประหยัดตังค์ ถ้าจะเอารถยุโรปเท่ๆก็แพงเกินตัวไปหน่อย ตอนนี้แค่มีรถให้ขับไปไหนมาไหน ไม่เปียกฝนก็พอแล้ว เก็บเงินไว้ใช้กับอย่างอื่นก่อนดีกว่า อนาคตถ้ารวยกว่านี้ค่อยว่ากันใหม่ เวลา 8:40 น.โรงเรียนของน้องเพียงฟ้า คราคร่ำไปด้วยบรรดาผู้ปกครองนักเรียนมัธยม ลานกว้างหน้าเสาธงถูกใช้เป็นที่จอดรถ แต่ก็ยังไม่เพียงพออยู่ดี คนที่มาทีหลังเลยต้องไปจอดที่อื่นในโรงเรียน ส่วนผมได้ที่จอดรถแถวโรงอาหาร ซึ่งอยู่ลึกสุดในโรงเรียนเลย จะไปห้องเรียนของน้องเพียงนี้ต้องเดินไกลหน่อย น้องเพียงเดินนำผมไปที่อาคารเรียน พร้อมกับบอกชั้นเรียบร้อยเสร็จแล้ว น้องเพียงก็ไปหาเพื่อนของเขาที่นัดกันเอาไว้ แถวหน้าสหกรณ์ ส่วนอาม่าก็ตามน้องเพียงไปด้วยแบบล่องหน ผมเดินขึ้นมาถึงชั้น3ห้องริมสุดทางขวา ติดบันไดตามที่น้องเพียงบอก หน้าห้องเรียนแต่ละห้องมีผู้ปกครองยืนรอเข้าห้องอยู่ ผมก็ไปยืนกับเขาด้วย คุณพ่อของใครเหรอคะ หน้าเด็กจังเลยค่ะ ผู้หญิงผมสั้นคนหนึ่งหันมาถามผม เขาต้องเป็นผู้ปกครองของเพื่อนในห้องน้องเพียงแน่นอน แต่ว่าไม่รู้แม่ใคร ผมเป็นพี่ชายของน้องเพียงฟ้าครับ อ๋อ พี่ชายน้องเพียงที่ว่าเลี้ยงน้องเองคนเดียวใช่ไหมคะ ข่าวเรื่องที่น้องเพียงอยู่กับพี่ชายแค่2คน พ่อแม่ตายหมดแล้ว นี่เป็นที่กล่าวขานจริงๆ ผมควรดีใจไหมนะ ที่เขามีภาพจำแบบนี้กับผมและน้อง เชิญผู้ปกครองที่มาแล้วเข้าห้องได้เลยค่ะ เสียงคุณครูเรียกเข้าห้อง ช่วยให้ผมไม่ต้องต่อบทสนทนากับเธอ พอผู้ปกครองนั่งประจำที่เสร็จ ครูประจำชั้นก็รอเวลาให้ถึง 9 โมง ตรงตามเวลานัดประชุม โดยระหว่างนี้ก็รอผู้ปกครองคนอื่นไปด้วย ผมเลือกนั่งโต๊ะหลังๆ ใกล้ประตูทางออกใกล้ถังขยะ จะได้ลุกออกจากห้องง่ายๆ 9 โมงตรง ครูประจำชั้นประกาศเริ่มประชุม เริ่มจากเช็คชื่อทีละคน ด้วยการขานชื่อนักเรียนแล้วให้ผู้ปกครองยกมือ ตอนที่ได้ยินชื่อบุตรหลานของท่าน จากนั้นถึงเข้าสู่เนื้อหาการประชุม ในระหว่างนั้น คุณครูกับผู้ปกครองก็มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเป็นระยะ เกี่ยวกับแผนการในการพัฒนาบุตรหลานไปพร้อมกับโรงเรียน ผมไม่มีความคิดเห็นอะไรกับเขาเท่าไหร่ เพราะว่าที่พวกแม่ๆเขาออกความเห็นกัน มันก็ดีอยู่แล้ว ผู้ปกครองน้องเพียงฟ้าอยู่ไหนคะ อยู่นี่ครับ ผมยืดตัวขึ้นพร้อมกับยกมือให้คุณครูเห็น คุณครูอยากจะถามหน่อยค่ะ ว่าช่วงนี้น้องเพียงฟ้าเขาไม่สบายหรือเปล่าคะ ก็ไม่น่านะครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ ช่วงนี้ที่โรงเรียนน้องเพียงฟ้าเขาดูเพลียๆอยู่ตลอดเลยค่ะ เป็นลมไป 2-3 ครั้งแล้ว เหรอครับ ยังไงคุณครูรบกวนผู้ปกครองดูน้องหน่อยนะคะ ครับ น้องเพียงป่วยเหรอ ถึงกับเป็นลมมา 2-3 ครั้งแล้วเหรอ เท่าที่ผมเห็นน้อง ตอนอยู่บ้านก็ปกติดีนะ จะมีก็แต่ดูง่วงๆเพลียๆ นั่นไม่ใช่เพราะนอนดึกนอนไม่พออะไรแบบนี้เหรอ คุณคะ ฉันเป็นแม่น้องผิงนะคะ ที่เป็นเพื่อนสนิทของน้องเพียงฟ้า อ๋อครับ ผมรู้สึกคุ้นหน้าผู้หญิงคนนี้อยู่ พอเธอบอกว่าเป็นแม่น้องผิงก็นึกออกแล้ว ผมเคยเห็นเธอมาก่อนจากคลิปในกลุ่มแชทผู้ปกครอง เธอคือคนที่อาม่าสิงนี่เอง น้องผิงเคยเล่าให้ฉันฟังค่ะ ว่าน้องเพียงฟ้าเป็นลมที่โรงเรียน ตอนคาบเรียนพละ เห็นว่าน้องเพียงฟ้าเหนื่อยง่าย แล้วก็เวียนหัวหน้ามืดอะไรแบบนี้ด้วยค่ะ เหรอครับ ผมก็ไม่ได้สังเกตน้องเท่าไหร่ ขอบคุณนะครับที่บอก ค่ะ จากที่นั่งสมองว่างๆมาตั้งนาน ตอนนี้ผมกลับมีเรื่องหนักใจให้คิดแล้ว ผมเก็บความสงสัยไว้ตลอดการประชุม แล้วก็อยากให้ประชุมเสร็จเร็วๆ จะได้ไปถามน้องสักที ไม่สิ แค่ถามไม่พอหรอก พาไปหาหมอเลยดีกว่า เสร็จสิ้นการประชุม ผมเดินไปหาน้องแถวสหกรณ์ตามที่นัดกันไว้ เห็นน้องเพียงนั่งกินไอศกรีมอยู่กับเพื่อนๆ ส่วนอาม่าก็เดินเล่นอยู่ไม่ไกล ลือมาเลี้ยวเหรออาปักษา เป็นยังไงบ้าง ผมตอบไม่ได้ครับอาม่า ไว้ค่อยคุยในรถ ผมเอามือป้องปากแล้วพูดเบาๆ อ๋ออ้วนลืมไปว่าเหลียวลือจะรูเป็นคงบ้าเสียกล่อง น้องเพียง พี่ประชุมเสร็จแล้ว ผมเดินเข้าไปหาน้องที่โต๊ะหินอ่อน ที่โต๊ะนั้นมีเพื่อนน้องเพียงนั่งอยู่ด้วยอีก2คน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแต่ละคนชื่ออะไร เคยได้ยินน้องเพียงเล่าให้ฟังว่ามีเพื่อนสนิทชื่อผิงกับตอง แต่ผมไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลย พี่ปากษาสองคนนี้เพื่อนสนิทหนูเอง วันนี้ได้เจอกันสักที คนนี้ผิง คนนี้ตองค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปักษา เด็กสองคนยกมือไหว้ซะผมรู้สึกถึงช่องว่างระหว่างวัยเลย สวัสดีครับ ยินดีได้รู้จักนะ ค่ะ แล้วนี่พวกเรานัดมาทำอะไรกัน จะกลับกันตอนไหนเอ่ย หนูต้องรอแม่ประชุมของพี่ชายต่อค่ะ ม.ปลายเริ่มประชุมหลังม.ต้น น้องผิงตอบ ส่วนหนูเดี๋ยวก็กลับแล้วค่ะ เมื่อกี้แม่ส่งข้อความมาว่าประชุมเสร็จแล้ว น้องตองก็ทำท่าจะไป งั้นแบบนี้ก็เหลือแค่น้องผมกับน้องผิงที่นั่งรอแม่ของเขาต่อ งั้นเรากลับก่อนนะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ หนูไปก่อนนะคะพี่ปักษา ครับ น้องตองยกมือไหว้อีกครั้งแล้วก็ไป ผมเข้าไปซื้อน้ำดื่มในสหกรณ์มาขวดนึง แล้วกลับมานั่งคุยกับน้องเพียง เมื่อกี้ครูประจำชั้นถามพี่ว่าเพียงป่วยหรือเปล่า ช่วงนี้เป็นลม 2-3 ครั้งแล้ว จริงเหรอ จริงเหรออาหนูเพียง แล้วทำไมไม่บอกอัวบ้างเล่า อาม่านั่งลงที่เก้าอี้ว่าง จริงค่ะ เป็นอะไรหรือเปล่า นอนพอไหม ช่วงนี้นอนกี่โมง ไม่ดึกนะพี่ 4 ทุ่มกว่าก็นอนแล้ว แล้วเป็นอะไรอ่ะ พี่ว่าไปหาหมอให้หมอตรวจดูหน่อยดีกว่า หนูเห็นเพียงมีจ้ำเขียวที่ต้นขาด้วยค่ะ ไม่รู้ไปโดนอะไรมา หนูถามว่าโดนอะไรเพียงก็บอกว่าไม่รู้ น้องผิงช่วยบอกสิ่งที่รู้กับผม ก็มันไม่รู้จริงๆนี่ผิง ไม่เห็นจะนึกออกเลยว่าไปชนอะไรมา โอเค พี่ตัดสินใจแล้วว่าวันนี้เพียงต้องไปหาหมอ แต่มันก็แค่นี้เองนะพี่ปักษา ดูสิหนูก็ปกติดี แค่บางครั้งหน้ามืดนิดหน่อยเอง ไปหาหมอเถอะเพียง ให้รู้แน่ชัดว่าไม่ได้เป็นอะไรจะได้สบายใจไง ใช่น้องผิงพูดถูก เห็นไหมเพื่อนยังบอกให้ไปหาหมอเลย อย่าดื้อไปลุกขึ้นแล้วไปหาหมอกับพี่ ก็ได้ค่ะงั้นเรากลับก่อนนะผิง บ๊ายบาย ระหว่างที่ผมยืนรอน้องเพียงโกยขนมที่ซื้อมาเข้ากระเป๋า อาม่าก็ล่องลอยนำไปไกลแล้วณโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง น้องเพียงเข้าพบหมอ โดยมีผมเข้าไปนั่งฟังด้วย ตอนที่หมอวินิจฉัย หมอขอดูจ้ำตามตัวน้องเพียง น้องก็เปิดต้นขาให้หมอดู แต่มันไม่ได้มีแค่จ้ำเดียวแบบที่ผมคิดนะสิ แต่ทั้งขา แขน หลัง รวมแล้วมีอีกหลายจ้ำเลย ตอนนี้ผมเริ่มจะเครียดขึ้นมาแล้ว สรุปวันนี้หมอสั่งตรวจเลือด แล้วก็ให้ยาตามอาการ พร้อมกับให้รอดูอาการไปก่อน ถ้าไม่ดีขึ้นก็ให้กลับมาใหม่ ส่วนผลเลือด เดี๋ยวโรงพยาบาลจะโทรมาแจ้งกับผมภายหลัง ตอนที่ 56 คุ้มกัน1เช้าวันนี้ผมมานั่งกินข้าวเช้า รอปลายอยู่ที่โรงอาหารของบริษัท วันนี้ผมมีภารกิจสำคัญมากๆ คือขนส่งลูกค้า VIP โดยผมต้องทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมงานอีก2คน นั่นก็คือ ไอ้ปลายน้องรักกับพี่วีระ พี่วีระเป็นบอดี้การ์ดมือดีที่บริษัทดีลมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ เขาเป็นอดีตทหารเก่า เชี่ยวชาญการใช้อาวุธปืนเป็นอย่างดี ผมกับพี่วีระทำความรู้จักกันแล้วเมื่อกี้นี้ ก่อนที่ผมจะขอตัวมากินข้าว ชื่อลูกค้าที่ทำการจ้างงานในครั้งนี้ คือใต้เท้าจางหลิวหยาง ที่ผมเคยไปส่งยาชาให้เมื่อครั้งก่อน ดังนั้นผมจึงเดาว่าคนสำคัญที่พวกผมต้องไปรับ และถึงขั้นต้องใช้บอดี้การ์ดฝีมือดีแบบนี้ คนคนนั้นต้องเป็นคนไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน อาจจะเป็นพระราชาเลยก็ได้ ขณะที่เหลือข้าวในจานประมาณ3คำสุดท้าย ปลายก็เดินเข้ามาพร้อมกับพี่วีระ จริงๆปลายก็หน่วยก้านดีมีกล้าม แบบคนออกกำลังกายนะ แต่พอเดินข้างพี่วีระที่ล่ำบึกกว่ามาก ปลายก็ดูตัวเล็กตัวน้อยไปเลย Morning ครับพี่ Morning กินข้าวมายัง จะกินก่อนหรือเปล่า กินมาแล้วครับ รอแต่พี่นี่แหละ รอแป๊บ แล้วนี่พี่วีระกับปลายเดินมาด้วยกัน รู้จักกันแล้วใช่ไหมครับ คุยกันแล้วล่ะ พี่วีระตอบ ผมรีบกวาดข้าวเข้าปาก เพราะมีสองคนนี้มานั่งกดดันอยู่ฝั่งตรงข้าม ไม่ต้องรีบก็ได้พี่ เดี๋ยวสำลัก เสร็จแล้ว ไปไปไป งานนี้ปลายขับบ้างแล้วกันนะ ผมหยิบกุญแจรถตู้ MPV ออกมาส่งให้ปลาย ซังงั้นก็ได้ครับ เดี๋ยวผมโชว์ฝีมือเอง จัดไป พวกเราสามคนเดินไปขึ้นรถที่หน้าตึกบริษัท งานนี้บริษัทให้พวกเราใช้รถตู้หรูๆ เหมือนที่ผู้บริหารเขาใช้กัน รถตู้สีดำแวววับ ดูก็รู้ว่าถูกล้างทำความสะอาดมาอย่างดี ผมขึ้นนั่งประจำที่ที่เบาะหลังใกล้ประตู ปลายเป็นคนขับ ส่วนพี่วีระนั่งเหน็บปืนอยู่ที่เบาะข้างคนขับ พี่วีระรับงานบริษัทนี้มากี่ครั้งแล้วครับ ผมชวนคุย ครั้งนี้ครั้งที่สอง อ๋อ แล้วครั้งก่อนก็งานคุ้มกันแบบนี้ใช่ไหมครับ ใช่ แล้วพี่วีระคิดยังไงกับบริษัทนี้ครับ ปลายถามบ้าง แปลกอะสิ ใครจะคิดว่ามีอะไรแบบนี้อยู่จริง ขนาดว่าพี่ไม่ค่อยกลัวอะไรนะ ตอนทะลุมิติไปครั้งแรก กว่าพี่จะตั้งสติได้ ยังมึนตั้งนาน <laughs> ครั้งแรกเละเทะกันหมดเลยครับ ผมก็เป็น อย่างวันนี้เราจะไปจีนกัน ที่นี่ผมเคยไปมาแล้ว ใต้เท้าจางหลิวหยางเนี่ย เขาเป็นผู้มีตำแหน่งทางราชการ ทำงานให้ฮ่องเต้ แล้วดูเหมือนตอนนี้จะพ่วงตำแหน่งว่าที่ราชบุตรเขยไปแล้วด้วย เพราะงั้นผมคิดว่างานนี้เขาน่าจะให้เราคุ้มกันฮ่องเต้แน่ๆ ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ปักษา เขามีศัตรูเยอะเหรอ ปกติพวกฮ่องเต้ก็น่าจะมีทหารตามเป็นขบวนอยู่แล้วนะ มันก็ต้องไม่พอไงถึงต้องมีพวกเรา รู้สึกเหมือนเป็นคนสำคัญเลย ระหว่างที่กำลังคุยกัน รถก็ผ่านจุดทะลุมิติ จากนั้นฉากทัศน์รอบรถก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง พวกเรามาโผล่กันที่ถนนดินลูกรังกลางป่าไผ่ ผมก้มดูแผนที่ในระบบนำทาง มันบอกว่าเราต้องขับตรงไปอีก1 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายนิดนึง ถึงจะถึงที่หมาย แล้วใต้เท้าจางหลิวหยาง มาทำอะไรอยู่ในป่าไผ่แบบนี้ล่ะ ขับตรงไปบนถนนอีก1 กิโลเมตร เสียงระบบนำทางพูดเหมือนที่ผมดูแผนที่เมื่อกี้เป๊ะ ที่นี่มีวังจริงหรอพี่ปักษา วังพญานาคหรือเปล่า ปลายถามขณะขับรถตามระบบนำทางไปช้าๆ ส่วนพี่วีระก็อยู่ในท่าที่พร้อมจะหยิบปืนที่เหน็บอยู่ออกมายิงได้ทุกเมื่อ พวกเราขับมาจนถึงที่หมาย ดูเหมือนจะเป็นวัดโบราณที่ปลีกวิเวกอยู่ในป่า ตอนนี้รอบๆวัดมีแต่ทหารหลวงแต่งกายด้วยชุดเกราะ ยืนถือทวนถือธนูกันอยู่เต็มไปหมด พวกเราจึงจอดรถซุ่มดูสถานการณ์อยู่ไกลๆ เอาไงกันดี จะเข้าไปเลยไหม ผมว่าขับเข้าไปเลยดีไหม แล้วก็บอกเขาว่ามาทำอะไร ปลายเสนอ เปิดตัวได้น่าตกใจเกินไปหรือเปล่าปลาย พี่ว่าขับเข้าไปเลยก็ได้นะ รถนี้กันกระสุนด้วย กลัวอะไรกับอีแค่ธนู พี่วีระออกความเห็น ปลายถามยูมิดูก่อนสิ เดี๋ยวพี่ขอส่องดูหน่อยว่ามีใครที่รู้จักบ้างหรือเปล่า สวัสดีครับยูมิจัง แหม กับไอเอยังพูดเสียงหวานหยดเชียวนะปลาย ผมแซวปลายขณะมองหาใต้เท้าจางหลิวหยางไปด้วย นั่นไงเขายืนรออยู่จริงๆ เจอใต้เท้าจางแล้ว งั้นเดี๋ยวเราขับเข้าไปเลย โอเคครับ ล้อหมุนอีกครั้ง ยิ่งพวกเราขับเข้าไปใกล้ พวกทหารก็ยิ่งมีท่าทีลุกลี้ลุกลน คงเพราะเสียงเครื่องยนต์ที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อน จึงทำให้พวกเขาหันรีหันขวาง มองหาที่มาของเสียง พอรถยนต์ปรากฏชัดอยู่ตรงหน้า พวกทหารก็หันทวนชี้มาทางรถเรา บางก็ง้างธนูเตรียมจะยิงพวกเรากันใหญ่ มีแต่ใต้เท้าจางหลิวหยาง ที่มีท่าทีสงบนิ่งไม่ตกใจอะไร อีกทั้งยังยกมือห้ามพวกทหารให้ลดอาวุธลง ผมแค่ลดกระจกโผล่หน้าไปหาใต้เท้าจางหลิวหยาง เพราะยังรู้สึกไม่ปลอดภัยพอที่จะลงไปทั้งตัว พวกเจ้ามาเสียที เดี๋ยวตามข้าเข้าไปข้างใน เอาพาหนะของเจ้าเข้าไปด้วย พูดจบใต้เท้าจางก็ทำท่าจะเดินนำหน้ารถคันใหญ่ จนปลายบีบแตรใส่จนใต้เท้าสะดุ้งหยงหันมามองพวกเรา เสียงอะไร โถใต้เท้าขอรับ เดินนำหน้ารถแบบนี้เมื่อไหร่จะถึงล่ะขอรับ ขึ้นมาบนนี้ดีกว่า ผมเปิดประตูชวนใต้เท้าขึ้นมา เหยียบตรงนั้นครับ สองเท้าก้าวอย่างระมัดระวังและทุลักทุเลไปพร้อมๆกัน แต่ในที่สุดก็ขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย ตอนนี้ใต้เท้าจางนั่งอยู่เบาะข้างผม เขามองไปรอบๆภายในรถอย่างประหลาดใจ นี่หรือคือรถม้ากันคมหอกคมดาบของพวกเจ้า ขอรับ ปลายเองก็หันมาส่งยิ้มซื่อๆให้ใต้เท้าจาง ส่วนพี่วีระหันมามองด้วยหน้านิ่งขรึม ผมจะถือโอกาสนี้แนะนำทุกคน ปลาย พี่วีระครับ คนนี้ใต้เท้าจางหลิวหยาง คนที่จ้างงานพวกเรา ใต้เท้าขอรับ สองคนนี้เป็นเพื่อนร่วมงานของข้า คนนี้ชื่อปลาย ส่วนคนนี้เป็นบอดี้การ์ดที่จะมาคุ้มกันในวันนี้ขอรับ ข้าไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ บอดีอะไรนะ แบบทหารองครักษ์ขอรับ อ๋อ ข้าเข้าใจแล้ว แต่ตอนนี้พวกเรารีบเข้าไปก่อนเถอะ ตรงไปทางนี้แล้วก็เลี้ยวขวา ใต้เท้าจางคอยบอกทาง จนนำทางพวกเรามาถึงอาคารหลังใหญ่ ลักษณะเหมือนตำหนักอะไรสักอย่าง ข้างในมีรูปวาดคน แท่นบูชา ดูคล้ายโถงบรรพบุรุษสุสานบรรพชน แบบที่ผมเคยดูในหนังจีน พวกเราจอดรถแล้วเข้าไปในอาคารนั้น แล้วก็เป็นไปตามที่ผมคาดการไว้ คนที่รออยู่เขาคือฮ่องเต้ คนเดียวกับที่ผมเคยเจอวันก่อนจริงๆ สมบัติที่เขามอบให้ผมเป็นรางวัลเมื่อคราวก่อน ผมแบ่งไปขายแค่นิดเดียว ยังซื้อรถยนต์ได้ตั้งคันหนึ่ง เรื่องนี้ยังซาบซึ้งไม่หายเลย ทันทีที่ผมโผล่หน้าไปให้ฮ่องเต้เห็น เขาก็ทักทายผมทันที เจ้าที่มาช่วยลูกข้าเมื่อคราวก่อนนี่ คารวะฝ่าบาท คราวนี้ผมคำนับเองได้ โดยที่ไม่ต้องดูตัวอย่างจากคนอื่น พี่วีระกับปลายน้องรักก็คำนับตามผมด้วย วันนี้พวกเจ้ามากันหลายคนเลยสินะ ผมแนะนำสองคนที่มาด้วยให้ฮ่องเต้รู้จัก ก่อนที่จะเข้าเรื่องงานวันนี้ โดยใต้เท้าจางหลิวหยาง อธิบายให้ฟังว่าต้องการให้พวกเราคุ้มกันฮ่องเต้กลับวัง โดยใช้รถตู้แทนรถม้าตามวิธีปกติ เพราะรู้มาว่ามีพวกคิดคดก่อกบฏต้องการสังหารฮ่องเต้ระหว่างทางกลับวัง ตามสูตรซีรีส์พีเรียดที่ผมเคยดูเป๊ะ ที่พวกก่อกบฏจ้องจะนำกำลังบุกยึดวังหลวง ตอนที่พระราชาไม่อยู่ ดังนั้นสรุปว่างานของพวกผมวันนี้ก็คือต้องขับรถพาฮ่องเต้กลับวัง โดยสวัสดิภาพให้ได้ แต่ผมคิดว่าเรื่องมันคงไม่ราบรื่นอย่างที่คิดนี่สิ
ขอบคุณที่รับฟังจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หมึกอิ้ง และฝากกดลิงก์ไปให้กำลังใจนักเขียนด้วยนะคะ พบกันใหม่ EP หน้า ขอบคุณค่ะ